สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่ามีพลังงานอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนาะ เราจะใช้ไพ่เป็นไพ่ Oracle นะคะ ไพ่แสงสุขนะคะ มีทั้งหมด 90 ใบ เราจะสุ่มหยิบมาให้ เราจะทำการพยากรณ์หยิบมาให้ ราศีละ 10 ใบนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ เรามาดูกันว่า ในช่วงพฤษภานี้ ชาวราศีมังกรมีพลังงานอะไร ที่เด่นๆนะคะ จะขึ้นมาในไพ่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยจ้ะ ทำไมพ่นไฟมาเลยอะมังกร ใบแรกมามังกรก็คือพ่นไฟแล้วนะคะ กลัวคนไม่รู้ว่าเป็นราศีมังกรหรือไงไม่รู้ ราศีมังกรช่วงวันที่นะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถ คือ เพื่อความสบายใจเนาะ เพื่อนๆสามารถ ยึดตามหลักที่เพื่อนๆยึดมาตลอดว่าฉันอยู่ราศีนี้ ฉันอยู่ราศีนี้ อะไรที่ดีนำไปส่งเสริมตัวเอง แล้วก็เสริมบารมีให้ตัวเอง อะไรที่ไม่ดี ก็ ให้เก็บไว้พิจารณานะคะ แล้วก็ เอาไว้ระมัดระวังเนาะ เพราะว่าบางทีแบบว่าบางคนแบบ อุ๊ย ฉันเคยดูที่ช่องนี้มา เขาบอกว่าฉันน่ะเป็นคนราศีนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็สุดแล้วแต่นะคะ คือคนราศีมังกรอะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของ อารมณ์คำพูดนะคะ อาจจะทำให้แบบว่ามีคนแบบว่าเข้าใจผิดในการพูดจาได้ ช่วงนี้เป็นไบโพล่าหรืออะไรไม่รู้อะ เหมือนแบบ เบลอไปหมด ระแวงไปหมดอะไรใดๆก็ตามนะคะ อุ๊ย นี่ พลังงานที่ขึ้นมา มันเหมือนกับว่า บางทีอะ ไอ้คำว่าปากเสียงหรืออารมณ์อะไรพวกนี้นะคะ ให้ระวัง กับ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือแบบคนใกล้ชิดอะค่ะ คนใกล้ชิดในที่นี้ อาจจะหมายถึง เราจะเรียกเขาว่าอะไรดีอ่ะ บางคนเป็นรูมเมท เป็นแฟน นี่ ถ้าเรียกแบบว่าคีปความโสดไว้ก็คือจะแบบ เขาเป็นรูมเมทฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของคำพูดวาจานะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยคือช่วงนี้คือมีเรื่องจุกจิกกวนใจตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของ คนใกล้ชิดหรือในเรื่องของงาน ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของงานนะคะ ที่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ คำพูด ความ พลั้งพูดไปอะค่ะ แบบ คุณอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้ แต่แบบคำพูดของคุณและน้ำเสียงอะค่ะ มันทำให้คนที่ฟังอะ เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เธอ มีประเด็นอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของ ประเด็นของคนรัก หรือความรักใน คนโสด มีคนเข้ามาใกล้ และคนที่มีแฟนก็คือในช่วงนี้ก็คือเหมือนมีเวลาได้อยู่ใกล้กัน มีเวลาแบบ ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน ไปนู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในภายใต้ความไปนู่นมานี่อ่ะ มันก็จะมีเขาเรียกว่า เหมือนกับ ต่างคนต่างมีอะไรในใจนะคะ มีอะไรในใจที่แบบว่าต่างคนต่างเก็บอะไรอย่างเงี้ย คือตัว ฝั่งคู่ของเราอะ คือเขา อยากให้เรา ระบายออกมา หรืออยากให้เราพูดออกมา อยากรับรู้ ฉันอยากรับรู้สิ่งที่เธอรู้สึก แต่ ทางฝั่งเรานี่คือคนมังกรนี่ก็คือยังแบบว่า ยังไม่อยากพูด ยังอยากเก็บสิ่งนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนมีความรู้สึกว่า ก็เรื่องนี้ฉันไม่อยากพูด อย่าบังคับให้ฉันพูดได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณก็ต้องแบบ ต้องปล่อยอะ ต้องปล่อยออกไปบ้างนะคะ เพราะว่า ถ้า คุณมัวแต่เก็บไว้ทุกอย่างอะ วันหนึ่งมันจะเหมือนระเบิดเวลาที่แบบพอสะสมแผลนะคะ เนี่ย พอสะสมแผลไปเรื่อยๆ มันก็แบบกลายเป็นว่า แผลเดิมอะ ที่คุณอาจจะเคยคิดว่า เออ ฉันเคยพูดเรื่องนี้ไปละกับคนก่อน ก็มีปัญหา ฉันเลือกไม่พูดดีกว่า แต่คือเขาก็พยายามนะคะ คนเนี้ย คนที่อยู่กับคุณณปัจจุบันนะ คือเขาก็พยายามแบบว่า พูดง่ายๆคือผู้ชาย ไม่ใช่สิ คนที่อยู่ตรงข้ามกับชาวมังกร ค่อนข้างมีลักษณะที่แบบว่าอยากรู้อะ อยากเป็นโลก อยากเป็นคนที่ปกป้องเธอได้ อะไรอย่างเงี้ย อยากเป็นคนที่แบบ ฉันปกป้องเธอได้นะ อยากแสดงความ แสดงความสามารถออกมาให้รู้ว่าฉันสามารถดูแลเธอได้นะ เธอมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรฉันแนะนำเธอได้ ฉันแบบ สามารถหาทางออกให้เธอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแสดงให้รู้ว่าแค่เธออยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย หรือเธอแค่อยู่เป็นพลังใจให้ฉันก็พอ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนปกป้องเธอเอง นี่ทำตัวเป็นตัวเล็กตัวน้อยได้เลยอะ คนราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกแหละ แกก็เหมือนเป็นไบโพล่าบางทีอะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็อารมณ์ คือณเดือนนี้ค่ะ คือพลังงานที่ขึ้นมาบวกๆเนี่ย คือเหมือนประมาณว่าคุณต้องเผชิญกับสภาวะอารมณ์ที่มันอาจจะแบบ กดดันที่มันแบบมันพูดไม่ได้ ถ้าพูดปุ๊บคือเกิดการแตกหักอะไรอย่างเงี้ย แต่คือคุณก็ไม่ได้เงียบปากซะทีเดียวนะ คุณก็แบบว่าถ้ามันจวนตัวมากคุณก็พูด แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของงาน ถ้ามันจวนตัวมากคุณคือพูดเลย แต่ บางทีคุณก็ยังแอบระแวงว่าแบบ คนนี้ที่พูดอย่างเงี้ยคือหวังดีกับฉันจริงๆหรอ หรือว่า มาเหน็บแนมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่คือคุณเป็นคนที่มีพลังใจดี ใช้คำว่าคู่คนที่อยู่กับคุณตอนเนี้ย คือ โปรเทคคุณดูแลคุณ ใกล้คุณชนิดที่ว่าคนมังกรเนี่ย อาจจะแอบมีความแบบว่า มันเกินไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือ ทำให้มีความรู้สึกแอบหวง ความ เขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกข้างในอะค่ะ แอบหวงความรู้สึกข้างในในที่นี้คือไม่ได้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเรื่องแค่นี้ก็ต้องพูดเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แต่คือเขาพร้อมปกป้องดูแลคุณเลยนะ หรือในช่วงนี้นะคะ ก็คือ ก็เช็คสุขภาพบ้างก็ดีเนาะ เช็คสุขภาพบ้างก็ดีนะคะ อาจจะแบบว่า มีการพบแพทย์ อาจจะเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล็กๆน้อยๆ หรือบางคนอาจจะเกม <laughs> นะคะ เข้าบ้าน AF เก็บกระเป๋าเข้าบ้าน AF กันเลยทีเดียว พลังงานโดยรวมนะคะ ของคนราศีมังกรนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถามไพ่ แม่มดน้อยของเรานะคะ ว่ามีอะไรจะบอกชาวมังกรไหม ในเดือนพฤษภานี้ นี่เห็นไหม ความหุนหันพลันแล่น ความ พุ่งทะยานไปข้างหน้า ความแบบ บางทีก็คือเบื่อหน่าย บางทีคือคุณ ไม่ได้ เบื่อหน่ายกับงานนะ แต่คุณอะเบื่อหน่ายกับคน เบื่อหน่ายกับคน คำพูดคน การทำงานของคน อะไรอย่างเงี้ย นี่ ไพ่แม่มดเนี่ยก็คือยังมาบอกว่า ยังมาย้ำคำตอบเดิมนะคะ ของไพ่ Oracle ไพ่แสงสุข ว่า คือคุณอาจจะมีเรื่องวุ่นวายแค่เรื่องงานนะคะ แต่พลังใจที่บ้านคือแบบว่าเติมเต็มอะ เติมเต็มที่เลย คือแบบว่าเธอเหนื่อยล้าแค่ไหนเธอทิ้งตัวได้เลย ฉันพร้อมปกป้องและดูแลเธอนะ ชาวราศีมังกรนี่คือแบบว่ามีหลังบ้านที่ดีเนาะ ช่วงนี้มีหลังบ้านที่เข้มแข็งเหมือนกันนะคะ แต่ก็อยากให้ระวังแหละ อยากให้ระวังนะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวถึงขั้นแบบอุ๊ยฉันจะไม่พูดอะไร ฉันจะไม่อะไรกับใคร แต่คือบางครั้งอะเราก็ต้องมีสมาธินะคะ ในการ ควบคุมอารมณ์ ในการพูดคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ อารมณ์แอบแปรปรวนเบาๆ เพราะว่าเกิดจากความจุกจิก ความ วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ย้ำนะคะว่าจากงาน เอ้ยไม่ใช่ จากคน ไม่ใช่จากงานเนาะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีกไหมนะ เราคิดว่าเราครอบคลุมแล้วนะ อิจฉาคนมังกรจังเลยอะ มีหลังบ้านที่ดีขนาดนี้ คือคนมังกรยิ้มแก้มแตกแล้วนะตอนเนี้ย คือต่อให้คุณ จะปกป้องตัวเองดีแค่ไหน หรือแบบฉันรู้สึกว่าเอ้ยฉันปกป้องตัวเองได้ แต่คือคนที่อยู่กับคุณคนนี้ก็คือแบบว่าพร้อมเป็นหลังบ้านที่แบบคอย support คอยแบบ เจ็บช้ำมาฉันจะรักษาเธอเองอะไรอย่างเงี้ย ดูดี คือแบบ ฉันริษยาเธอแล้วนะมังกร ดูสิ คือ เหนื่อยล้ามา คือแค่แบบทิ้งตัวลงนอนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนดูแลแล้วอะ ไม่ต้องหนุนหมอนแล้วนะ คือคนราศีมังกรคือหนุนอกนะคะ ไม่ได้หนุนหมอน โอเคค่ะ สำหรับราศีมังกรนะคะ สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็มีโดยรวมประมาณนี้เนาะ แล้วเอาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับราศีต่อไปนะคะ รอติดตามคลิปแล้วด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า